มาครับวันนี้ลาบเป็ด ไข่พอดีโอ้บจักได้นี่หวานไข่นี่ พอดีว่าเจ้าย่างเป็ดตัวเดียวครับจับมาเลยนี่ ตับโอ้ตับกับบักใหญ่มา เราจะลาบครับลาบต้ม ฝุ่นคาเขากลนมาเรียบร้อย อ่อนๆเลย ต้มใส่ไข่เพิ่นนี่แหละเนาะ หัวทาบีเรียบร้อย เชฟเขาเชฟเขาจัดการถอดเสื้อใส่เลย อันก็ค้างน้ำเรียบร้อยแล้ว เมื่อยจากเล่าท่านเรียวบ่นี่ น้ำค้างเรียบร้อยครับเลยแต่เครื่องไอ้ปีล่างกันนะมาใส่ให้เด้อย่างไปเอาไปกูดก่อน ใบม่อนบ่นี่ แม่นบ่ ไอ้กัน มีหนังมาจากลาวความครับ หนังลาว แล้วก็เครื่องดื่มลาว อันนี้ก็เครื่องดื่มลาวครับกระทิงแดงเป็นกล่อง อันนี้กะเพรา อันนี้คนสิตาย <laughs> ย่างเอาไปกูดกัน
ก็พักทุ่นนั่นทาล่างห้องกันพักใบบักกูด
นี่ ซุมมันนี่ก็ได้สิได้ทอดอยู่นี่ มีอ่อนอยู่ขบายเบิ่งอยู่
กินโลดว่าเรื่องกินน้ำไผ่เถอะ บ่เคยกิน
บายเสียบเด้อ ปาดมันเครื่องตัวเครื่องได้ตัวนี้กับเนื้อ ตาเครื่องปรุงเฮา
ว่าถือคักนอกเป็ดไหม
พอสื่อตัวตัวละบ่ฮอดสามร้อยเนาะ
ก็เลยถือผ้าเขามาให้เนาะคุณผ้าเขาวิ่งพระห้าง
เดี๋ยวไปเอาเองเนาะเอื่อยไปเสิร์ฟสายแล้วนะ
อืม ไอ้น้องนี่เกิดน้ำเนี่ย นี่ไง ต้ม โอ้ย คัก จะบ่เปื่อยจะบ่ไอ้เป็ดบ่ได้เป็ดเฒ่าไหม ไอ้นี่แม่จัง แม่เขาลืมหน้าเบิดแล้วบ่
กรอบเลยบ่ กรอบเลยบ่
ฮะ กรอบมากเล่นเดี๋ยว
ห้อยเอาเนาะ
ฮะ
ห้อยเอาวะ
ห้วยบ่ห้วยกับกรอบคือเก่า
บ่เอาทอดกรอบห้อยเอาวะ
เดี๋ยวน้ำมันออกเขาก็ไปทอดกระเทียมพริกแห้งไปมะกรูดไปซั่นตัว ส่วนผักเขาอยู่ในนานพุ่น เอาเก็บผักสดๆจากนาน มันสิได้บ่ล่ะใบบักหมี่เฮา มันอ่อนดีอยู่เด้ จัดอยู่บ่ หอมป้อมนะฮะ
งามคือจังคนเก็บ
ปาดเอา <laughs> คือเอาลายแท้สิฮ้องเมื่อกินเฮียนบ่
มันเสียบเด้อพอแล้ว
ใบใบบักหมี่ก็อ่อน
เอาสลัดอีกเก็บตั้งไหน
บ่รู้คือกัน
เดี๋ยวก็ด้วย
เรียกเอาใบนอกมันนั่น
ใบมะมี่ฮะ ใบขนุน
ต้นเดียวกัน
ลวน ครับ ชิมก่อนปะ เช็คของก่อนเนาะ เช็คมันกันนะทานปะ
แหวนเอ็ก
เรียบร้อยครับต้มจนเปื่อยแล้ว ปรุงไว้เรียบร้อย ขาดแต่แล้วใส่ผักใส่หยังก็ว่าไป
นี่เด้เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ ใส่สุ
ลาบทั้งอำครับ
พ่ออยู่บอกพากันนี้เอาเอาอยู่บ่
พอพอพอแล้วพอแล้ว มือผักเขา
เออ เหี้ย
ทอดอย่างดี
มาแม่
พริกข้าวคั่วอันนี้
อืมแนวเนียน
บ่
เออเนี่ยใส่ละ
ติดตัวอย่าให้หายมีอย่างในติ๊กต็อกนะ แม้พลาดค่าคาใด เชปะอ๋อคือเก่าแล้ว
เออใส่เกลือน้ำมันจังบ่จางเกลือ
อ้าว
แล้วใส่เบิดทุกอย่าง
อุ้ย อุ้ย
ใส่ครบแซ่บโลด
ถ้าเฝ้าใส่หลายหลายมันสิส้ม ส้มหลายบ่แม่นแนวเอาเด้อ
จังว่า
ตักมันนี่ก็ได้
ชิมมันก่อนมันบ่ส้มจังใส่
ใส่ผักเอา
เนาะ
ใหม่
ตักผักห้วยหนาก็ได้เด้อเอาหนาก็ได้เอา
บ่ต้องโรยหน้ามันดอกพืชมันเข้าไป
ว่าในการ เงาคนกันใหญ่ครับบอก
อืม
ตักแม่อ้อยตักต้มเนี่ย
เอาอยู่บ่ ต้มเขาก็ใส่ผักเรียบร้อย รอแต่เลือดนั่นแหละ
ชิมเบิ่ง
ชิมเห็นยัง
เรื่องใส่
ตาบาดนี้
เรียบร้อย
เอาซ้อนมาซดเบิ่งกระโดด สิซีซิมให้มันเป็นจั่งใดมันแซ่บบ่
อืม ชิมมึงกันนะ อีกไปอีก
จางใครก็เข้มอยู่ดอก
รอเลือด
แซ่บบ่ เป็นไร
ในเลือดต้องก็ใส่เกลือลงไปแล้ว
ใจเกลืออยู่มันก็เค็มตัวเค็ม
พอแล้วพอแล้วอันนี้พอละ
เนาะอย่าใจเกลือเด้อ
พอละ
เอาไปเลยไปเลยเรื่อง
อันนี้เอาไปทุกข่อยเว้าเรื่องตำทุกข่อยไปได้เลย
บ่มันก็ดีแล้วแม่พอดีแล้วนี่
ก่อนก็พอดีตัวใจ
เอาลงเอาลงถ้วยเก่านี่แหละ
มันใส่เดียวไปมันสิกินบ่ได้เนาะอ้อย
เค็ม อืม
แล้วทีแล้ว
แซ่บแล้ว
ใส่อยู่บดีวะ
ผู้ปรุงผู้ดีอยู่ในการ
เออ
การเล่นนะเสียแซ่บภาคหลายหมาก็บ่ไปไสบ่
อำครับ เอาอำก่อนเลยครับ ลูกโดดผงพริกทอดเรียบร้อย มึง จ้าก่อนเท่าไหร่เลยครับมือนี่
หนาก็บ่
อืม เต็มกุด ต้มพร้อมต้มพร้อม เครื่องคั่วด้วยกันเนี่ยผัก
ปีหนึ่งที่นั่นมา เออหาแต่มัน
อืม